ดาด้านะคะจะมาแนะนำนะสำหรับคนใหม่นะคะเพิ่งเปิดบิลมานะเพิ่งเปิดบิลมาแล้วมีคนรู้จัก นะคะหรือมี connection แต่ไม่รู้จะชวนยังไงนะอย่างแรกเลยขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งชวนใครซื้อสินค้าหรือทำธุรกิจนะคะ ถ้าเราไปเจอคนใหม่ที่ชอบใช้สินค้าเล่าเรื่องราวของสินค้าเล่าเรื่องราวความประทับใจเล่าเรื่องราวของ ผลิตผลของสินค้าก่อนนะเล่าเล่าเล่าจนเขามาถามเราเองว่าเรา ว่าเรากินอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยบอกอธิบายนะแล้วก็อย่างที่สองค่ะถ้าเราไปเจอคนรู้จักนะเขาชอบทำออนไลน์เขาอยากมีรายได้เขาทำธุรกิจอยู่แล้วเราอยากให้เขามา ร่วมทำธุรกิจกับเราหรือเป็นทีมงานเรานะ อย่าเพิ่งชวนเขาเปิดบิล หรืออย่าเพิ่งชวนเขาทำธุรกิจนะคะหลักการง่ายๆคือชวนเขามาเรียนคอร์สออนไลน์ค่ะ อ่าชวนยังไง ชวนแบบให้เราเป็นสื่อกลางนะให้เราเป็นสื่อกลางในการชวนเขามาเรียนเรายังไม่ต้องปิดการขายเราเหมือนเป็นเขาเรียกว่าตัวเชื่อมที่ทำให้คนรู้จักของเราได้มารู้จักคอร์สได้มารู้จักอาจารย์ได้มารู้จักออนไลน์นะคะอ่าหลักการชวนก็คือ อ่าสมมติว่าเพื่อนเราชื่อ A นะคะอ่าสวัสดีค่ะ A สวัสดีจ้า A เป็นไงบ้างทำอะไรอยู่ อ๋อทำกับข้าวอยู่เนาะโอเค อ่าแล้วเป็นไงบ้างช่วงนี้งานเป็นยังไงบ้าง ก็ถามเรื่องงานถามเรื่องสารทุกข์สุขดิบก่อนนะคะอย่าเพิ่งเข้าเรื่องอ่ะจนคุยได้สักระยะแล้วนะคะถ้ามีโอกาสก็บอกเลยว่าอ๋อพอดีเราไปเรียนคอร์สคอร์สหนึ่งมา คอร์สนี้ดีมากๆเลย นะแล้วเราเป็นศิษย์เก่าเขาให้สิทธิ์ศิษย์เก่านะชวนคนได้สามคน ราคาค่าคอร์ส จาก ห้าพัน เก้าร้อย บาทเหลือห้าสิบเก้าบาทนะแต่เขาจะให้ศิษย์เก่าเนี่ยมาชวนได้แค่สามคน พอดีเราอะคิดถึงเธอเป็นคนแรกเลย อ่าเรา ก็เลยมาชวนเธอก่อนแต่อันเนี้ยเราไม่บังคับนะเธอจะสะดวกหรือไม่สะดวกก็ได้หรือ เธอจะยังไงก็ลองให้คำตอบเราดูพอดีวัน วันจันทร์ ที่จะถึงนี้เรามีเรียนเป็นวันแรกเนาะอันนี้ถ้าเธอไม่สนใจอันนี้บอกได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจอันเนี้ยคือเรามาชวนนะแต่ถ้าเธอไม่ว่างไม่สะดวกอันนี้ก็แจ้งได้เลยแต่ถ้าสะดวกให้รีบแจ้งเนาะเพราะตอนนี้ มีคนสนใจออนไลน์เยอะมากตอนนี้มีคน อยากเรียนออนไลน์อยากศึกษาออนไลน์เยอะมากแต่เราคิดถึงเธอก่อนเราให้ความสำคัญกับเธอก่อนเราก็เลยมาชวนเธอเป็นคนแรกก็ลองตัดสินใจดูเนาะ ประมาณนี้ แล้ววันนี้เป็นวันจันทร์สมมติเราได้นักเรียนมาเราได้รายชื่อมา อย่างแรกที่เราจะทำกับนักเรียนคือการโทรเปิดใจ ทำไม ถึงต้องโทรเปิดใจ เพราะการโทรเปิดใจที่ดีเป็นการคัด ดี เอ็น เอ ค่ะเป็นการทำให้เรารู้ว่านักเรียนคนนี้เป็นใครมาจากไหนต้องการอะไรมีปัญหาตรงไหน ที่เข้ามาเรียนออนไลน์เพราะจุดประสงค์อะไรในการโทรเปิดใจขอให้เราได้ข้อมูลตรงนี้มาให้ครบถ้วนยิ่งข้อมูลเยอะข้อมูลละเอียดเรารู้เขามากเท่าไหร่เราปิดเขาง่ายมากเท่านั้นอ่ะอ่ะ เริ่มเลยนะสมมติว่าเราโทรเปิดใจอ่ะสวัสดีค่ะคุณเอนะคะอ่าชื่ออาจารย์ดาด้านะคะอาจารย์ดาด้าเป็นเลขาของท่านอาจารย์ป๊อกค่ะท่านอาจารย์ป๊อกให้มาดูแลคุณเอเป็นพิเศษตอนนี้คุณเออยู่ที่กรุงเทพถูกต้องนะคะ โอเคถูกต้องเนาะแล้วที่คุณเออยากมาเรียนออนไลน์เพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์ด้านไหนคะอ๋ออยากเรียนรู้ออนไลน์ออนไลน์แล้วก็อยากขายของออนไลน์ด้วยโอ้สุดยอดมากๆค่ะแล้วคุณเอเคยเรียนออนไลน์เคยศึกษาออนไลน์หรือเคยขายของออนไลน์มาก่อนไหมคะยังไม่เคยเนาะโอ้ดีเลยค่ะเดี๋ยวมาเรียนในคอร์สด้วยกันนะคะแล้วตอนนี้คุณเอทำงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวคะทำงานประจำโอ้ยดีเลยค่ะตัวดาด้าเองก็เคยทำงานประจำนะคะเดี๋ยวเราลองมาเรียนด้วยกันนะคะแล้วคุณเอเคยใช้ซูมในการเข้าประชุมไหมคะไม่เคยไม่เคยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตัวดาด้าเนี่ยจะเป็นพี่เลี้ยงของคุณเอตลอดคอร์สนี้เลยเดี๋ยวดาด้าจะมาช่วยแนะนำขั้นตอนในการติดตั้งเครื่องมือที่ใช้เรียนนะคะแล้วก็การเรียนทั้งหมดมีอะไรคุณเอทักมาปรึกษาดาด้าได้เลยนะคะดาด้าขออนุญาตอธิบายคอร์สเรียนของเรานิดนึงนะคะ ของเราเป็นพื้นฐานออนไลน์นะคะเราจะเรียนนะคะ ของเราเป็นคอร์สใหญ่ นะคะสอนทั้งนักเรียนภายนอกแล้วก็สอนตัวแทนค่ะ ตอนที่อาจารย์ทุกท่านสอนคุณเอไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจนะอาจารย์อาจจะยกตัวอย่าง รายได้หรือไลฟ์สไตล์ที่มีผลลัพธ์จากออนไลน์ของเรานะอันนี้เราไม่ได้บังคับนะหรือมัดมือชกหรือ หรือหลอกลวงอะไรใดๆทั้งสิ้นมาเรียนแล้วคุณเอสามารถนำความรู้ตรงนี้ค่ะไปใช้ในการ ขายของออนไลน์หรือหรือไปทำธุรกิจอะไรก็ได้ไปขายอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ค่ะของเราไม่ได้ห้าม นะคะไม่ได้บังคับแต่ถ้าคุณเอเรียนแล้วสนใจอยากทำออนไลน์อันเนี้ยก็สามารถแจ้งทางอาจารย์ป๊อกหรือแจ้งทางครูพี่เลี้ยงได้เลยนะคะโดยคอร์สของเราค่ะวันแรกเราจะสอนการปรับแต่ง Facebook Profile ตกแต่งภาพตัดต่อวิดีโอนะคะวันที่สองจะสอนเขียนคอนเทนต์สร้างเพจวันที่สามจะสอนเรื่องเทคนิคโมเดลไอเดียในการทำออนไลน์ค่ะอ่านะคะรายละเอียดเบื้องต้นคร่าวๆ มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคุณเอเรียนจบวันนี้นะคะ เรียนจบวันนี้เดี๋ยวดาด้าขออนุญาตโทรหาหลังเรียนจบ คุณเอสะดวกไหมคะ อ๋อสะดวกนะคะ โอเคค่ะ ข้อมูลเบื้องต้นก็มีประมาณนี้ คุณเอมีคำถามอะไรไหมคะอ๋อตอนนี้ไม่มีได้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวดาด้าจะส่งรายละเอียดลิงก์ที่ใช้โหลดไปให้ในไลน์นะคะ เดี๋ยวคุณเอโหลดเสร็จแล้วรบกวนแคปหน้าจอมาให้อาจารย์ดาด้าดูนิดนึงว่าครบไหม และเดี๋ยวอาจารย์ดาด้าจะแนะนำวิธีการเข้าห้องเรียนค่ะ อาจารย์ดาด้าจะส่งเลขห้องมาให้ แล้วก็การตั้งชื่อให้ค่ะ ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ เดี๋ยวมาเรียนด้วยกันค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลย อ่ะ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวให้ทุกคน ถอดที่แม่ดาด้าบอกเมื่อกี้ลงสมุด และเดี๋ยวแม่ดาด้าจะให้ทุกคนพูดโทรเปิดใจ พูดตรงนี้เลย เราอยู่กันสามคนก็พูดเลยค่ะ เพราะถ้าเราไม่กล้าพูดเราก็พูดไม่ได้ การโทรเปิดใจสำคัญคุณวัด อ่าโอเคนะคะ เดี๋ยว Happy House ของเรานะคะ ได้สร้างกลยุทธ์ใหม่นะ ก็คือเราจะยิง ad โฆษณานะ หรือชวนคนมาเรียนคอร์สออนไลน์ โอ บี เอ็ม วันเดียวนะคะอ่าซึ่งจะมีนะคะ เราจะเรียนทุกวันอาทิตย์นะ สิบโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งค่ะ จะมีเรียนอ่าตั้งแต่การปรับโปรไฟล์ Facebook นะคะ การแต่งภาพ การสร้างเพจ แล้วก็มาจบด้วยเทคนิคไอเดียโมเดลนะคะในการทำออนไลน์ยุค ห้าจี นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้แม่ดาด้านะคะจะมาแนะนำนะคะเป็นสคริปต์ ถ้าเกิดเรายิง ad โฆษณาหรือเราชวนคนมาเรียนที่นี่ว่าเราจะพูดยังไงนะคะอ่ะขั้นตอนก็คล้ายๆกับการชวนคน ให้มาเรียนในแบบออนไลน์นะคะอ่ะ สมมุติว่านักเรียนแม่ดาด้านะคะ ชื่อคุณ เอ คุณ เอ เหมือนเดิมนะคะอ่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะคุณ เอ อาจารย์ดาด้านะคะ โทรมาจากเพจนะคะ ที่คุณ เอ ลงทะเบียนไว้ว่าอยากเรียนแบบจับมือทำนะคะอ่ะอาจารย์ดาด้านะคะ ยินดีที่ได้รู้จักคุณ เอ นะคะอ่ะไม่ทราบว่าคุณ เอ ตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ที่ได้ลงทะเบียนไว้เป็นกรุงเทพอยู่เขตไหนคะอ๋ออยู่เขตบึงกลุ่มใช่ไหมอ่ะดีเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวสถานที่เรียนของเรานะคะเป็น อ่าอยู่ที่โรงเรียน Happy House นะสอนทำออนไลน์ค่ะ อยู่ที่สงประภาดอนเมืองนะ อันนี้ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวอาจารย์ดาด้าจะส่งหลังจากที่แลกไลน์กันอาจารย์ดาด้าจะส่งเป็นอ่าลิงก์ที่อยู่ไปให้นะคะ เป็น location ไปให้เนาะแล้วคุณเอเคยเรียนออนไลน์ เคยศึกษาออนไลน์ หรือเคยขายของออนไลน์มาแล้วยังคะ อ๋อเคยเรียนออนไลน์แล้วแต่ไม่เข้าใจทำไม่ได้ใช่ไหมคะโอ้อันนี้ดีเลยค่ะนะคะ บอกเลยว่าการเรียนแบบจับมือทำนะ วันเดียวก็จริงค่ะ แต่นะคะบอกเลยว่าการจับมือทำจะย่นย่อนะคะ ในการเรียนการสอนได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ วิชาหนึ่งนะถ้าเรียนผ่านออนไลน์หนึ่งชั่วโมง มาเรียนแบบจับมือทำค่ะประมาณ ยี่สิบ นาทีจะทำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นคอร์สวันเดียวค่ะ มาเรียนได้สี่วิชาเลยนะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะในการลงทะเบียนนะคะเราจะลงทะเบียนอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะได้ความรู้ไปเต็มๆค่ะพร้อมความรู้ออนไลน์นะคะแล้วก็จะได้สินค้าขายดีบนโลกออนไลน์มื้อข้าวมื้อเที่ยงฟรีหนึ่งมื้อนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ อ่าเดี๋ยวอ่าหลังจาก add ไลน์ไปนะอาจารย์ดาด้าจะ ส่งลิงก์สำหรับใช้ในการ ตกแต่งภาพไปให้นะคะอ่าเบอร์ที่โทรมาเป็น ไอ ดี ไลน์ เลยไหมคะอ๋อใช่ใช่ไหมคะอ่าถ้าใช่เดี๋ยวถ้างั้นวางหูเสร็จนะอาจารย์ดาด้าขออนุญาตนะคะในการ add ไลน์ไปนะคะอ่าแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์ที่สิบสี่ สิบสี่สิงหานี้นะคะเรามาเจอกันที่ Happy House นะคะอ่าคุณเอมีคำถามอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมอีกไหมคะอ๋อไม่มีแล้วเนาะได้ค่ะค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะเดี๋ยวมาเรียนด้วยกันมาเจอกันที่โรงเรียนนะคะคุณเอค่ะสวัสดีค่ะ เออที่เขาจะเรียนในวันแรกอ่ะถ้าเป็น before วันแรกนะ สมมุติในวันแรกเราจะเรียนเรื่องการปรับแต่ง Facebook Profile กับตกแต่งภาพตัดต่อวิดีโอใช่ไหมคะอ่ะอันนี้เอาหลักที่แม่ดาด้าทำอยู่เป็นประจำเนาะประมาณสักเก้าโมงหรือสิบโมงค่ะแม่ดาด้าจะส่งเป็นเป็นไฟล์ไปให้เขาก่อนเป็นเทคอ่ะเป็นเป็นภาพเป็นเป็นข้อข้อมูลอ่ะอ่ะแล้วส่วนใหญ่ตอนที่โทรเปิดใจนะแม่ดาด้าจะถามเขาแล้วว่าเที่ยงสะดวกไหมคะหลังกินข้าวเที่ยง อาจารย์ดาด้าขอโทรหา ให้ข้อมูลรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งตอนเที่ยงอะไรเงี้ยอยู่ที่เราตกลงสมมติว่าเขาสมมุติว่านักเรียนคนเนี้ยเขาว่างตอนเที่ยงเก้าโมงสิบโมงเนี่ยแม่ดาด้าจะส่งรายละเอียดการเรียนไปให้เขาการ รายละเอียดการเรียนอยู่ในห้องไหนอยู่ในห้องคอร์ส โอ วี เอ็ม ที่จะมีแอดมินมาลงให้เราทุกวันนะคะ อ่ะเราเอามาส่งให้เขาปุ๊บเสร็จเที่ยงเขาบอกเราแล้วว่าเขาพร้อมใช่ไหมคะเขาสะดวกเราก็โทรหาเลยนะคะอ่ะประมาณนี้เลย ค่ะคุณเอทานข้าวเที่ยงแล้วนะคะ อ่าทานข้าวเที่ยงแล้วถ้างั้นเดี๋ยวที่อาจารย์ดาด้าได้ส่งรายละเอียดทั้งหมดไปให้คือหัวข้อวิชาที่จะเรียนในวันนี้นะคะเราจะเรียนด้วยกันสองวิชาค่ะวิชาแรกการปรับแต่ง Facebook Profile ค่ะวิชาที่สองการตัดต่อภาพตัดแต่งวิดีโอหรือตัดแต่งภาพตัดต่อวิดีโอได้หมดนะคะอ่ะวิชาแรกค่ะบอกเลยว่าสำคัญมากๆหลักสูตรของเราก็เลยเอาวิชาแรกมาเป็น เอาวิชานี้มาเป็นวิชาแรกค่ะเพราะการปรับแต่ง Facebook Profile มีความสำคัญมากกับการทำออนไลน์ค่ะทุกคนที่เริ่มต้นทำออนไลน์ภาพโปรไฟล์ต้องดีน่าเชื่อถือและก็ปังเพราะถ้าเราภาพโปรไฟล์ใน Facebook เราดีน่าเชื่อถือและก็ปังค่ะใครๆก็อยากรู้จักเราใครๆก็อยากซื้อสินค้าเราใครๆก็มั่นใจที่จะโอนเงินมาให้เราเพราะในอนาคตเราจะต้องมีคนไม่รู้จักมาโอนเงินให้เรา หลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านอ่ะเพราะฉะนั้นโปรไฟล์ของเราต้องดูดีเพราะฉะนั้นต้องเข้ามาเรียนวิชานี้เลยค่ะแล้วคนที่สอนนะคะบอกเลยอาจารย์ท่านนี้เก่งมากๆเลยท่านเป็นอดีตข้าราชการค่ะเป็นหน้าห้องนายอำเภอท่านอาจารย์ซีค่ะปานิชพัฒน์วรการอ่าเดี๋ยวท่านจะมาบอกกลยุทธ์เคล็ดลับในการปรับแต่ง Facebook โปรไฟล์ยังไงให้ปังให้ดังบนโลกออนไลน์นะคะพลาดไม่ได้เลยจริงๆอ่ะจบวิชาแรกแล้วเดี๋ยวมาเรียนวิชาที่สองค่ะการตัดแต่งภาพตัดต่อวิดีโอนะคะบอกเลยว่าวิชาที่สองก็สำคัญมากๆถ้าเราตัดต่อภาพตัดแต่งวิดีโอได้นะภาพของเราจะสวยจะปังเป็นการลดต้นทุนในการทำออนไลน์ด้วยอ่านะคะเดี๋ยวมาเรียนกันนะเดี๋ยวอาจารย์ออนค่ะอาจารย์ออนดีกรีก็ไม่ธรรมดาค่ะจบการศึกษาจากประเทศไต้หวันค่ะท่านเป็นอาจารย์สอนภาษาจีนอยู่แปดปีตอนนี้มาทำออนไลน์เต็มเวลาค่ะเดี๋ยวท่านจะพาเราไปทำศัลยกรรมออนไลน์ค่ะอย่าลืมเตรียมรูปถ่ายครึ่งตัวรูปถ่ายภาพเดี่ยวนะคะไว้ด้วยเดี๋ยวท่านจะพาเราไปทำศัลยกรรมออนไลน์ค่ะอ่าเห็นไหมคะเรามีคำใหม่เกิดขึ้นแล้วเขาจะว้าวอุ้ยอะไรคือศัลยกรรมออนไลน์เขาเรียกว่าดึงดูดความสนใจให้เขาอยากเรียนอ่ะเดี๋ยวห้องเปิด สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะอย่าเรียนมาอ่าอย่าลืมมาเรียนด้วยกันนะไม่อยากให้เข้าช้านะคะห้องเต็มเดี๋ยวอย่าหาว่าอาจารย์ดาด้าไม่เตือนนะห้องของเราเต็มเร็วมากค่ะตอนนี้มีคนสนใจออนไลน์เยอะมากๆเลยอ่ะอาจารย์จะเข้าหนึ่งทุ่มนะคะแต่ขอให้เราเรียนเข้าเรียนตอน สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะส่วนเลขห้องแล้วก็การตั้งชื่ออาจารย์ดาด้าสอนไปแล้วเมื่อวานเนาะอ่ะสมมติว่าเราสอนเขาไปหลังจากที่เราโทรเปิดใจอ่ะแม่ดาด้าจะข้าม part นั้นมาเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดเอาเอา structure เอาเอาโครงสร้างก่อนอ่ะนะคะแล้วเดี๋ยวมาเรียนด้วยกันค่ะนะคะอ่ะก็วางหูไปเนาะอ่ะอันนี้คือตอนช่วงตอนเที่ยงนะคะหรือว่าช่วงก่อนเรียนทีนี้มาถึงช่วงที่จะเข้าเรียนนะคะพอช่วงที่จะเข้าเรียนเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าห้องเรียนจะเปิด สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเรารีบเข้าไปรอนักเรียนเลยค่ะแล้วกดยกมือที่เป็นรูปมือสีฟ้าให้เราไปเป็น panelist อ่ะความหมายคือทำไมเราต้องเป็นไปเป็น panelist เพราะเราจะดูชื่อนักเรียนของเราได้ค่ะว่านักเรียนของเราเข้ามาหรือยังนะคะ
อันนี้เราก็กดนะไม่นะแต่เราไม่เคยได้ขึ้นนะ
อ๋อกดไปแต่ไม่ได้ขึ้นต้องส่วนใหญ่เขาจะกดให้เป็น go up
อืม
ถ้าเกิดใครที่อยากกดและได้ขึ้นไวรีบเป็น go นะลูกนะเอ
แต่ของผมได้อยู่นะ
อ ได้อยู่แสดงว่าแอดมินแสดงว่าแอดมินรู้จักเบียร์
บางทีเข้าถือว่าเข้า
<laughs> เออไม่บางทีเราต้องรู้จักกับ เอ็ม ซี นิดนึงทักไปอะไรเงี้ยลองลองไปปรึกษาแม่ซีดูนะคะอ่ะพอถึงเวลาเรียนนะคะเราเข้าไปก่อนนักเรียนเลยแล้วเราเข้าไปดูว่ามีชื่อนักเรียนเราไหมนะคะหรือถ้าเราไม่ได้เป็น panelist ก็รบกวนให้แม่ทีมเราเช็คชื่อนิดนึงหรือถ้าเราไม่ได้ให้แม่ให้
นักเรียนแคปหน้าจอ
หกโมงห้าสิบใช่แต่ต้องมีวิธีพูด เห็นไหมเออเราไม่ต้องถามว่าวันนี้เข้าหรือยังมันดูแบบเหมือนไปบังคับเขาเป็นไงบ้างคะสัญญาณชัดไหมเดี๋ยวความจริงจะปรากฏอ๋อสัญญาณไม่ค่อยชัดค่ะเป็นยังไงบ้างคะภาพชัดไหมแคปหน้าจอให้ดูหน่อยเออเออเห็นไหมมันมีวิธี อ่าเป็นไงบ้างคะสัญญาณชัด บางทีเราถามเขาว่าเข้าไหมเขาจะบอกเราว่าเข้าจริงๆเขาไม่เข้าแต่ถ้าเรามีวิธีเจาะแบบนี้เดี๋ยวเราจะรู้ว่าเขาเข้าไหมคะสัญญาณชัดไหมชัดค่ะอุ้ยภาพชัดไหมคะแคปหน้าจอให้ดูหน่อยเห็นไหมเดี๋ยวเราก็รู้บางคน อ่าสัญญาณชัดไหมคะโอ้ยังไม่เข้าเลยค่ะอยู่ข้างนอกเห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องไปถามคำถาม แบบตรงๆอ่ะแต่ให้เราอ่ะใช้คำถามแบบเขาเรียกว่าตีม้าอ้อมค่ายเหมือนที่แม่ดาด้าเคยสอนคือถ้าเราจะไปตีข้าศึกอ่ะเราเราเอาม้าวิ่งเข้าไปในค่ายข้าศึกเราตายไหม
ตาย
เออที่เขาเรียกว่าให้วิ่งม้าเลียบค่ายอ่ะเลียบค่ายคืออะไรไปสืบเขาก่อนไงว่าเขามีกำลังเท่าไหร่เขามีม้าเท่าไหร่เขามีอาวุธเขามีอาหารมีเสบียงไหมเห็นไหมพอเราพอเรามาเลียบค่ายเขาเสร็จเราก็มาวางแผนไปตีเขากลับอ่านี่เห็นไหมใช้กลยุทธ์นี้ได้เลยนะเดี๋ยวต่อไปเราดูแลทีมงานเราก็ใช้กลยุทธ์นี้ได้เลยนะคะอ่ะนี่เสร็จ before นะ อ่ะไม่ได้ได้ลืมบอกอีกจุดหนึ่งว่า ตอนที่เราโทร before เราบอกเขาไปอีกอย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวเรียนเสร็จจะโทรหานะคะไม่ต้องถามจริงไม่ต้องถามว่าสะดวกไหมเพราะว่าเดี๋ยวเรียนเสร็จกูรีบโทรเลย <laughs> เขาจะได้ไม่ทันตั้งตัวอ่านนี่จบและตอนนักเรียนเข้าห้องแล้วเรามั่นใจว่ามีชื่อนักเรียนเขาเข้าห้องเรียนแล้วก็เราก็ไปกินข้าวทำภารกิจของเราแต่อย่าลืมกลับมาหมั่นดูนะอ่ะอันนี้เสร็จแล้วอ่ะอย่าลืมกลับมาหมั่นดูไลน์เพราะเขาต้องส่งรูปส่งอะไรเราก็อุ้ยสวยจังเลยค่ะสุดยอดค่ะเยี่ยมค่ะน่าจะปรับแต่งตรงนี้นิดแต่เราต้องชมแบบจริงใจนะไม่ใช่ก็ทำรูปมาหน้ามืดเยี่ยมค่ะสุดยอดค่ะ คือเราก็ไม่จริงใจถูกไหมอะไรเราต้องบอกแบบนี้อุ้ยพี่เรียนวันแรกเก่งมากๆเลยนะคะแต่งรูปได้ขนาดนี้ แต่ทีนี้ดาด้าอยากให้พี่ปรับให้สว่างนิดนึงค่ะอ่าพี่ดาด้าอยากให้พี่อ่ะเอาภาพมาอยู่ที่ขอบค่ะย้ายตัวลอยเพราะนักเรียนของเราบางคนเห็นไหมเอาภาพไปอยู่ข้างบนตัวมันเลยลอยถ้าเราเจอนักเรียนที่เขามีภาพครึ่งตัวน่ะให้เขาเอาภาพให้ให้เอาท่อนล่างของเขามาชิดกับขอบภาพ มันจะสวยกว่าอย่าให้เขาไปลอยอยู่ข้างบนอ่านี่เป็นเทคนิคง่ายๆเห็นไหมคะแค่นี้แหละวันแรกที่เขาเรียนเขาก็ประทับใจแล้วอ่านี่คือ before วันแรกมาดู after วันแรกว่าเราจะพูดอะไรบ้างเนาะ after วันแรก เทคนิคเลยอย่ารอให้ เอ็ม ซี ปิดห้องแล้วเราค่อยโทรเพราะนักเรียนออกจากห้องบางคนไปทำธุระบางคนนอนเลยเพราะเขานอนฟังอยู่ก็อาจจะหลับไปเลย ตอนที่ เอ็ม ซี กำลังจะกล่าวจบเราอ่ะจะน่าจะรู้แล้ว เอ็ม ซี จะกล่าวจบใกล้จบตอนไหนใช่ไหม รีบโทรเลย บางทีแม่ดาด้ารีบโทรก็บอก เอ็ม ซี ยังไม่จบค่ะบอกอ๋อเดี๋ยวก็จบแล้วค่ะ เออบางทีเราต้องมีแบบลูกเล่นอ่ะเออแต่ลูกเล่นใหญ่เขาจะติดอ่ะเออ อ่ะเป็นไงบ้างคะเรียนวันแรกประทับใจเนาะอาจารย์สอนสนุกใช่ไหมคะอาจารย์ซีกับอาจารย์ออนใครน่ารักกว่ากันคะเห็นไหมเขาจะรู้สึกสนุกน่ารักแต่ไม่ใช่เป็นไงคะวันแรกดึกไหมคะไอ้นี้เขาเรียกคำถามฆ่าตัวตาย นักเรียนบอกว่าใช่ค่ะดึกมากง่วงนอนพรุ่งนี้พี่ไม่เรียนแล้วเคยมีนะ ไปถามคำถามชวนให้เขาไม่เรียนอ่ะเราต้องบอกว่าเป็นไงบ้างคะวันแรกก็สนุกคุ้มใช่ไหมคะกับห้าสิบเก้าบาทโอ้โหสุดยอดเลยใช่ไหมคะเห็นไหมนักเรียนเขาจะคล้อยตามเราอุ้ยคุ้มค่ะห้าสิบเก้าบาทอุ้ยพี่ว่าคุ้มมากพี่เริ่มชอบแล้วล่ะอะไรไหมถ้าเราบวกไปถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่ลบเกินเขาจะบวกกลับมาแต่ถ้าเกิดเขาง่วงๆอยู่ด้วยอารมณ์เสียสอนดึกเป็นไงคะวันนี้ดึกเหนื่อยไหมคะโคตรเหนื่อยเลยค่ะน้องวางหูโครมเรานอนไหมเราเสียเอ้ยเห็นไหม บางทีอ่ะเราแบบ คำถามใกล้เคียงกันแต่ว่าวิธีถามไม่เหมือนกันคำตอบก็ไม่เหมือนกันนะ เออที่แม่บอกว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเห็นไหมแม่ดาด้าคิดทุก step นะว่าจะถามอะไรเขาอะไม่ใช่อยู่ดีๆจะไปถามเขานะเราต้องคิดก่อนว่าเราจะถามอะไรแล้วเขาจะแล้วคำตอบที่เขาตอบต้องตอบอะไรแม่จะรู้เลยถ้าแม่ถามคำถามนี้เดี๋ยวเขาจะได้คำตอบที่เราอยากฟัง อ่ะ วันแรกผ่านไปวันที่สอง step เดิมนะเก้าถึงสิบโมงส่งรายละเอียดการเรียนวันที่สองวันที่สองเราจะเรียนเขียนคอนเทนต์กับสร้างเพจเหมือนเดิม เก้าโมงสิบโมงไปเอารายละเอียดจากห้อง โอ บี เอ็ม เฮ้ยอย่าบอกว่า รถตู้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
บอสเหรอ
เออไม่ใช่
บอสมานี่เซอร์ไพรส์นะมาจากมาวิ
เออไม่ใช่อ๋อนักเรียน อ๋อไม่ใช่ อ่ะนะคะวันที่สองก็เหมือนเดิมแล้วพอตอนเที่ยงก็โทรหาเขาเหมือนเดิมนะเพราะเขาบอกเราว่า เที่ยงแต่ให้เราจำเวลาที่เขาว่างด้วยนะคะอ่ะสมมติเขาว่างบ่ายหนึ่งบ่ายโมงโทรไปตั้งเตือนไว้บ่าย ตอนที่เราอ่า after วันแรกอ่ะให้เราบอกพ่วงไปเลยว่าวันที่สองเราจะมี Y ออนไลน์
มีคอร์สพิเศษ
อ่ามีคอร์สพิเศษสำหรับรุ่นนี้ค่ะ Y ออนไลน์เดี๋ยวคุณพี่จะได้มารู้ว่าออนไลน์คืออะไรออนไลน์สำคัญยังไงทำไมเราต้องรู้รายละเอียดศึกษาเรื่องออนไลน์อ่าถ้าพี่สะดวกก็สี่โมงครึ่งนะคะเดี๋ยวดาด้าจะส่งรายละเอียดไปให้ตอนสิบโมงพรุ่งนี้อ่าเหมือนเดิมนะอ่าพอเราส่งไปสี่โมงครึ่งอ่าแล้วตอนเที่ยงเราก็โทรไปอ่าพี่คะวันนี้เรามีเรียนด้วยกันสองคอร์สเนาะคอร์สแรกคือคอร์สพิเศษ Y ออนไลน์ค่ะเดี๋ยวสี่โมงครึ่งพี่เข้าเรียนได้เลยนะคะเลขเดิมกับที่เรียนเมื่อวานเลยค่ะตามรายละเอียดที่ดาด้าส่งไปนะคะ ส่วนหนึ่งทุ่มวันนี้นะคะเราจะเรียนเขียนคอนเทนต์กับสร้างเพจบอกเลยว่าถ้าเราอยากเก่งอยากประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์เราต้องเรียน เราต้องรู้สองวิชานี้ค่ะเขียนคอนเทนต์คอนเทนต์ อ่าเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าคอนเทนต์สำคัญนะเดี๋ยวเรามาเรียนกันว่าเราจะเขียนคอนเทนต์ยังไงให้สะกดนิ้วคนดูให้สะกด คนหยุดนิ้วอยู่ที่คอนเทนต์ของเราเพราะคอนเทนต์ค่ะจะทำให้เขาอะสะดุดอยู่กับเราไหมอยู่ที่คอนเทนต์คอนเทนต์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะได้มาเรียนวิชาที่สองนะสร้างเพจอันเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าสร้าง สร้างเพจให้ดังสร้างให้ อ่าเขาเรียกน่าเชื่อถือทำยังไงนะวิชาเราจะเรียนจะได้เรียนกับอาจารย์หนุ่มสุดหล่อนะอาจารย์โชคค่ะปวิสยุทธประพลวัชรโภคินนะอาจารย์ท่านนี้มีความรู้ความสามารถหลากหลายและเป็นเทพแห่งคอนเทนต์เลยค่ะอ่าเดี๋ยวพี่จะมาดูว่าเรียนคอนเทนต์แบบคมๆเขียนยังไงนะคะส่วนวิชาที่สองค่ะเรียนกับอาจารย์สินดานินรวีนิติวัฒน์ ค่ะ หรือว่าอาจารย์ท่านนี้ได้รับกำไร หลักล้านต่อเดือนนะเดี๋ยวท่านจะมาดูว่า แรกของการได้รับหลักล้านคือการสร้างเพจปังสร้างยังไงอ่ะเดี๋ยวเราจะมาได้เรียนกับอาจารย์สองท่านนี้ค่ะ อ่ะนี่คือ before เวลาเรียนเวลาเดิมค่ะอาจทำตาม step ที่แม่ดาด้าบอกเหมือนเดิมอ่ะแปดสิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเราเข้ามาเช็คชื่อนักเรียนถามเหมือนเดิมมาดูไลน์เหมือนเดิมอ่ะแล้วพอเสร็จเราก็โทร after นะแต่ after วันที่สองแม่ดาด้าจะเรียกว่าเป็นการ after โยนหิน ทำไมถึงใช้คำว่าโยนหินถามทางเพราะเขาเรียนมาครบวันที่สองเราจะเริ่มเช็คเขาได้แล้วว่าเขาคิดบวกกับเราไหมเขาจะไปต่อกับเราได้ไหมเขาคิดอะไรอยู่เขาสนใจออนไลน์ไหมแต่เราก็ต้อง ถาม เชิงโยนหินนะไม่ใช่พี่คะมาขายออนไลน์กับหนูไหมคะ
อะไรก็ถามตรงไป
ไม่อ่าไม่ได้นะคะหรือพี่เอ่อชอบสินค้าตัวไหนไม่ได้นะคะ จากเขาเปิดไต่ไหมเราอ่าวันที่สองพอเราเหมือนเดิมพอ เอ็ม ซี ใกล้จะพูดจบเราก็รีบโทร อ่านะคะเป็นไงบ้างคะเรียนมาครบสองวัน ห้าวิชาแล้วเพราะเขาเรียนไวออนไลน์ด้วยเนาะสองวันห้าวิชา เป็นไงบ้างคะออนไลน์ยากไหมคะ อ่า ถ้าเกิดเขาตอบว่าอุ้ยไม่ยากนะพี่คิดว่า พี่คิดว่าเป็นไปได้ โอ้พี่ก็สนใจอยู่อ่ะเห็นไหม เราก็วิเคราะห์ถูกแล้วว่าคนนี้ไปต่อกับเราได้อุ้ยออนไลน์พี่ว่าน่าสนใจนะมีขายอะไรบ้างน้องเท่านั้นเลยค่ะไปขอแม่ทีมมาส่งหมดทั้งสามแพ็กเกจรับรองค่ะถ้า วัน ไม่เจอนักเรียนคนนี้อีกแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะแม่
เอ้า ถ้าเขายังไม่ฟังอาจารย์ อย่าเพิ่งปิดการขาย
น็อกน้ำ
เขาอาจจะแค่สนใจอยากอาจจะอยาก